ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวครับ จะพาอัปเดตบักพริกครับ ตั้งแต่ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวครับ จะพาอัปเดตบักพริกครับ ตั้งแต่มื้อพ่นยาพ่นสารชีวภาพให้พุ้นครับ แต่พ่นน้ำหมักชีวภาพให้แล้วว่ามันเป็นจั่งใดครับ ความเปลี่ยนแปลง ก็บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งหลายมื้อแล้วครับ มื้อนี้ได้โอกาสดีครับ อากาศดีๆ บ่ฮ้อนปานใด ลมวีๆ มา จะพามาเบิ่งดอกบักพริกครับ สวนปลอดสารของเฮาครับ เบิ่งแต่หญ้าติล่ะครับ หญ้าก็ไว้ให้งัวครับ มีหญ้าบ่สนครับ บ่ได้ย้านครับ เดี๋ยวก็มาเกี่ยวไปงัวครับ แต่ว่ามาเบิ่งดอกบักพริกครับตอนนี้ เบิ่งดอกบักพริก มาเบิ่งพริกกำลังจับหน่วยครับ ถ้าเบิ่งกันชัดๆ ครับ จะๆ ครับ หน่วยมันครับ ทั้งหน่วยทั้งดอกครับ นี่แหละครับ เฮาบ่ต้องไปซื้อสารเคมีอีหยังที่เขาโฆษณา เฮาก็ใช้น้ำหมักที่เฮามีอยู่นี่แหละครับ เบิ่งติล่ะครับ ดอก เบิ่งหน่วย เบิ่งดอกครับ จากการคำนวณแล้วว่า หลังสงกรานต์ครับ ได้เก็บเล็มหน่วยงามอยู่ครับ ไอ้สวนใหญ่เขาก็กำลังสิวายแล้วครับ เพราะว่าเป็นหน้าแล้ง เขาก็ปลูกแต่ต้น เขาก็ปลูกจนเขาเก็บ จนจะเบิดแล้วครับ เดี๋ยวเขาก็ป๋าถิ่มแล้วครับ สวนใหญ่ หลังสงกรานต์แล้วเขาก็ถิ่มเบิด เฮาก็ยังเริ่มเก็บครับ จากการคำนวณมันจะเป็นราคาหลังสงกรานต์ขึ้นไปครับ หลังสงกรานต์พุ้นล่ะครับ อาจจะได้เล็มหน่วยงามครับ กำลังเป็นดอกเป็นหน่วย แล้วเบิ่งครับ การคำนวณเวลาในการเก็บมันจะถืกบ่ปีนี้ ผมบ่เฮ็ดพร้อมคนอื่นครับ เพราะว่ามันออกตลาดหลายครับ ราคามันก็จะลง แม่นอีหลีครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาลง หลังสงกรานต์แล้วราคาก็จะขึ้นดีดขึ้นใหม่อีกครับ เพราะว่าเขาก็ถิ่มกันเบิดครับตอนนี้ เฮาก็จะไปขายช่วงนั้นแหละครับ หลังสงกรานต์ไปเฮายังจะได้เก็บขายครับ หน่อยๆก็ซ่างครับ ขอให้เหลือกินแล้วเฮาเอาไปขายครับ เฮาบ่ต้องไปเพิ่งสารเคมีอีหยังมาเร่งครับ เอาตามกระบวนการเฮาเฮ็ดนี่ครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับ กำลังเป็นดอกเป็นหน่วย บ่ต้องย้านสารพิษอีหยัง เก็บกินได้เลย หญ้าขึ้นมาก็บ่ต้องย้านครับ เดี๋ยวมาเกี่ยวไปงัวกินต่ออีกครับ ดอกนี่ดกครับ มีแต่น้ำหมักชีวภาพแค่นั้นเด้ครับ ที่ฉีดนี่ ผมบ่ได้เอาอิหยังมาใส่เลยครับ อยู่แบบสบายสบายปลอดสารพิษเลยครับเฮา กินแบบสบายใจ อยู่แบบสบายใจ เฮ็ดเองกินเอง เหลือก็ขาย นี่แหละครับ บางเทื่อเฮาก็เฮ็ดพร้อมกันหลายๆคน ยามราคาขึ้นมันก็ได้ ยามราคาลงมันก็ลงนำกันเบิดครับ ปีนี้ก็เลยเฮ็ดช้ากว่าเขาอยู่ 3-4 เดือนครับ ปีใหม่แล้วจึงได้ปลูกครับ เขาออกหน่วยเก็บหน่วยแล้วผมจึงมาปลูก เบิ่งครับว่ามันจะพอได้ขาย พอได้เงินใช้นำเขาบ่ครับ เพราะว่าคำนวณแล้วก็จะหลังสงกรานต์ไปพู้นล่ะครับ มีคนถามหลายๆคนแล้วครับ คนเลี้ยงงัวเป็นหยังคือมาเฮ็ดเกษตร คือบ่ลงแต่เรื่องงัวว่าซั่นครับ โฟกัสเรื่องงัวเรื่องเดียวว่าซั่นครับ ลงแต่เรื่องงัว ก็บ่ฮู้จักจะลงเรื่องใดล่ะครับ จักสิเว้าเรื่องใดแหน่ เรื่องงัวก็ลงไปหลายคลิป เฮ็ดเกษตรไปนำนี่ล่ะครับ ลงการปลูกพืชปลูกผักบ้านเฮานี่ล่ะครับ ลงแต่งัวหลายก็สิเบื่อครับ มีหยังก็เฮ็ดกิจวัตรประจำวันเฮานี่แหละครับ ไปลงไปครับ มาเบิ่งหน่วยติล่ะครับ ดกเป็นดก บ่ต้องไปซื้อยาที่เขาโฆษณาอิหยังเลยครับ น้ำหมักชีวภาพเฮาอย่างเดียวเอาอยู่เลยครับ เดี๋ยวก็จะเอาขี้งัวมาใส่ครับ ตอนนี้ เกี่ยวหญ้าออก เอาขี้งัวมาใส่ให้เพิ่นอีก เฮาเฮ็ดเองครับ เฮ็ดนำมือจั่งซี้ เฮาก็สำบายใจครับ บ่ต้องมาไผตั๋วต้มเฮาได้ ว่าใส่นั่นใส่นี่ดีบ่ดีครับ เฮาทดสอบของเฮา ดกเป็นดก หน่วยก็เลย ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศสวนครับ สวนบักพริกคนเลี้ยงงัวครับ เฮ็ดบ่หลายครับ 1,000 ต้นครับ เขาเจ้าเก็บจนจะเบิดแล้วครับ จะป๋าถิ่มกันเบิดละ สวนใหญ่ๆ เขา หลังสงกรานต์เขาก็ป๋าถิ่ม เฮาก็จั่งเริ่มเก็บครับ เฮ็ดบ่คือผู้ใดครับ เฮา เลี้ยงงัวปลูกสวนไปครับ ช่วงนี้แฮ่งก็โควิดระบาด ไปไสก็ยังยากอยู่ครับ ยังบ่หาย อยู่นำไฮ่นำนาเฮานี่อากาศดีครับ เบิ่งครับหน่วยแต่ละต้น น้ำหมักชีวภาพครับ เฮ็ดง่ายๆ กันเฮ็ดกันใช้กันดีกว่าผมว่า เฮาบ่ต้องไปซื้ออิหยังให้เปลืองเงินครับ ขี้งัวอยู่ในคอก ขี้ไก่ในคอก เอามาใส่ครับตอนนี้ บ่ต้องมันงามโพดงามโพ ขอให้มันมีหน่วย กินปลอดสารเฮาก็สำบายใจครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็พาเบิ่งบักพริก อัปเดตบักพริกให้เบิ่งครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ เสนอต่อไป มีประโยชน์และสาระแก่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ